5 โมงเย็นกว่าๆนะคะบางคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวจะออกไปซื้ออาหารซื้ออะไรทานกันหนึ่งในนั้นถ้าคุณผู้ฟังเห็นมีข่าวใช่ไหมว่ามีผู้ว่าจังหวัดหนึ่งที่ทานเขาเรียกอะไรมะขามหวานใช่ปะโชว์ว่าเนี่ยมันมีเชื้อราแต่กินได้ก็ คือคุณหมอเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาบอกว่ามะขามหวานเนี่ยประมาณนึงเลยล่ะมันจะมีเชื้อรา แม้จะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่ไม่ใช่ราที่สร้างพิษ อาหารหลายชนิดก็มีราเป็นส่วนประกอบเช่นซีอิ๊วบลูชีสเต้าเจี้ยวสามารถกินได้แต่ราที่ต้องระวังคือรา เขาเรียกว่าราสร้างสารพิษก็พวกอัลฟาท็อกซินนะคะคุณผู้ฟังมันมักจะขึ้นอยู่ในธัญพืชขนมปังถั่วใดๆพวกนี้เราก็เคยเรียนใช่ไหมตอนเด็กๆว่าถั่วมันจะมีอะไรเงี้ยบางทีถ้ามัน ไม่สะอาดหรืออะไรเงี้ยก็เขาบอกว่าให้ทิ้งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นบางอันก็กินได้บางอันก็กินไม่ได้ก็ดูกันดีๆกันละกันเพราะว่าเย็นนี้ใกล้เวลาอาหารแล้วขอให้ทุกคนอิ่มอร่อยและเปิด แชร์โต๊ะ6ไปเป็นเพื่อนนะคะตั้งแต่6 โมงอยู่ในรถก็อยู่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ